พรรคก้าวไกลเราเชื่อในแนวทางที่จะทำให้พี่น้องเกษตรกรอยู่ได้ในขณะเดียวกันก็เลือกได้ย้ำสองคำนะครับอยู่ได้และเลือกได้ทีนี้การให้เงินอุดหนุนทางการเกษตรส่วนที่มันเป็นปัญหามากที่สุดในมุมมองของพรรคก้าวไกลก็คือว่ามันเป็นการให้เงินอุดหนุนที่ยังต้องติดอยู่กับพืชเดิมหมายความว่าถ้าเราอยากจะได้รับความช่วยเหลือจากรัฐบาลเรายังต้องปลูกพืชเดิมอยู่ต่อไปเพราะงั้นเราก็จำเป็นจะต้องแยกความช่วยเหลือของรัฐบาลกับพืชที่ปลูกออกจากกันนะครับคำถามว่าแล้วมันช่วยยังไงล่ะคำตอบก็คือสวัสดิการถ้วนหน้านะครับเพราะงั้นพรรคก้าวไกลเราจึงสนับสนุนเรื่องสวัสดิการถ้วนหน้านะครับเกษตรกรประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของประเทศณปัจจุบันเป็นผู้สูงอายุต่อไปสัดส่วนนี้จะเพิ่มขึ้นนะครับเพราะงั้นเงินอุดหนุนนะฮะเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุควรจะต้องเพิ่มขึ้นจากหกร้อยบาทเป็น สามพัน บาทอันนี้คือตัวอย่างที่หนึ่งนะครับต่อเดือนนะครับซึ่งก็ต้องขยับเพิ่มขึ้นภายในช่วงเวลา สี่ปีที่พรรคก้าวไกลเสนอตัวเป็นรัฐบาลนะครับนั่นคือจุดแรกเป็นตัวอย่างแรกเด็กเล็กก็เหมือนกันนะครับก็จำเป็นจะต้องเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งพันสองร้อย บาทต่อเดือน ที่ดินก็ปฏิเสธไม่ได้ครับว่าพี่น้องประมาณห้าสิบอยู่ในพื้นที่ห้าสิบล้านไร่ของประเทศไทยไม่มีเอกสารสิทธิ์ในที่ดินทำกินเพราะฉะนั้นเราจำเป็นที่จะต้องมีกองทุนในการพิสูจน์สิทธิ์ในที่ดินนะครับว่าพี่น้องอยู่มาก่อนที่จะมีการประกาศของราชการเข้ามาทับหรือแม้กระทั่งการประกาศของราชการนั้นปัจจุบันยังมีความจำเป็นตามที่ประกาศอยู่ไว้หรือเปล่ายังมีการใช้ประโยชน์ของที่ดินในลักษณะแบบเดียวกับที่ประกาศไว้หรือเปล่าอันนี้ก็เรียกว่าจะต้องจัดการกันนะครับที่ผ่านมารัฐบาลมีการตั้งงบประมาณเหมือนกันแต่ตั้งไว้ปีละประมาณสามร้อยล้านบาทซึ่งต้องใช้เวลาเคลียร์กันน่าจะเป็นร้อยปีกว่าจะหมดนะครับในพื้นที่ห้าสิบล้านไร่เราเลยตั้งงบประมาณไว้ หนึ่งหมื่น ล้านบาทครับเคลียร์ให้เสร็จภายในสี่ปีเช่นเดียวกันกับพื้นที่สปก.ถึงเวลาแล้วครับสปก.มีมาเกือบห้าสิบปีถึงเวลาที่จะได้รับการเปลี่ยนเป็นโฉนดนะครับส่วนที่กังวลว่าจะทำให้เกิดมีนายทงนายทุนเรามีส่วนที่เราสามารถที่จะล็อกไว้ได้ไม่ว่าจะเป็นผู้ที่จะเปลี่ยนเป็นโฉนดต้องมีทรัพย์สินสุทธิไม่เกินสิบล้านบาทพื้นที่ที่จะเปลี่ยนได้ไม่เกินห้าสิบไร่อันนี้ก็คือตัวอย่างที่เราคิดว่าจะต้องปลดล็อก หนี้สินก็เช่นกันครับจำเป็นจะต้องปลดล็อกเราก็มีสาม option เนาะ option แรกทางเลือกแรกก็คือถ้าชำระได้ครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งที่เหลือรัฐบาลจัดการให้นะครับ ทางที่สองก็คือถ้าไม่มีเงินในทางเลือกแรกขออนุญาตเช่าที่ดินได้ไหมไม่เกินครึ่งหนึ่งเรามาปลูกไม้เศรษฐกิจนะครับปลูกไม้ที่มีมูลค่าเนื้อไม้แล้วก็ชำระหนี้แทนท่านให้โดยชำระหนี้แทนท่านตั้งแต่วันแรกที่เช่าที่ดินนะครับและเมื่อครบกำหนดการเช่าที่ดินซึ่งเช่าระยะยาวนะครับเราคืนที่ดินให้หนี้หมดตั้งแต่วันแรกเราคืนที่ดินให้แถมคืนต้นไม้ให้อีกครึ่งหนึ่งด้วยนะครับสุดท้ายถ้าไม่มีเงินไม่มีที่ ขออนุญาตยืมหลังคาบ้านแล้วเรามาติดตั้งโซลาร์เซลล์แล้วแบ่งโซลาร์เซลล์กันนะครับส่วนหนึ่งรัฐบาลเอาไปใช้ในการคืนเงินทุนที่ติดตั้งอีกส่วนหนึ่งท่านเอาไปตัดชำระหนี้นะครับ แหล่งน้ำจำเป็นจะต้องมีแหล่งน้ำสำหรับทุกพื้นที่ที่จะทำให้ท่านเปลี่ยนจากพืชหนึ่งซึ่งไม่ต้องใช้น้ำเยอะเป็นพืชที่มีมูลค่าเพิ่มขึ้นแต่อาจจะต้องควบคุมน้ำได้นะวิธีของเราไม่ต้องไปเรียกว่าชื่อโครงการอะไรนะฮะขอให้ได้ หนึ่งพัน ลูกบาศก์เมตรอัตราคือ สองหมื่นห้าพัน บาทสำหรับการลงทุนถ้าท่านหมื่นลูกบาศก์เมตรท่านก็คูณไปนะครับนี่คือการปลดล็อกนะครับแต่ไม่ใช่แค่นั้น พรรคก้าวไกลเรามีนโยบายชัดเจนว่าเราจะให้สนับสนุนงบประมาณนะครับสำหรับการตรวจรับรองไม่ว่าจะเป็นมาตรฐาน จี เอ พี มาตรฐานออร์แกนิกนะครับมาตรฐาน จี เอ็ม พี และก็มาตรฐานฮาลาลนะครับเพื่อให้การตรวจรับรองมาตรฐานนี้ครอบคลุมทั่วถึงนะฮะแต่ความครอบคลุมอย่างเดียวไม่อาจจะตอบโจทย์เรื่องความปลอดภัยนะครับเราจำเป็นจะต้องเข้มงวดและจริงจังทำให้มาตรฐานของเรานั้นได้รับการเชื่อถือทั้งภายในประเทศเราเองและต่างประเทศด้วยการตรวจแบบนี้ต้องรายงานผลอย่างสม่ำเสมอนะครับมันเป็นเรื่องที่น่าขอบคุณและก็น่าเสียใจขอบคุณก็คือขอบคุณไทยแพนที่ช่วยตรวจเป็นประจำทุกปีน่าเสียใจก็คือจริงๆคนที่ตรวจน่าจะเป็นรัฐบาลเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราควรจะทำก็คือเราจำเป็นจะต้องตรวจเรื่องนี้รายงานเรื่องนี้อย่างโปร่งใสตรงไปตรงมาแน่นอนมีปัญหาที่ต้องแก้ต้องค่อยๆปรับเราไม่ปฏิเสธว่าเรื่องนี้ไม่สามารถแก้ไขได้ภายในหนึ่งร้อยวันหรือภายในหนึ่งปีแต่เราสามารถที่จะแก้ไขได้ถ้าเราเอาจริงเอาจังกับเรื่องนี้นะครับ ถ้าเราไปดูรายละเอียดผู้ที่ขาดสารอาหารส่วนใหญ่ปฏิเสธไม่ได้ว่าเป็นกลุ่มที่มีฐานะทางเศรษฐกิจที่ไม่ค่อยดีนะครับแต่วิธีการช่วยเหลือนั้นเราเชื่อในสวัสดิการแบบถ้วนหน้าถามว่าทำไมเราถึงเชื่อในสวัสดิการแบบถ้วนหน้าครับเพราะว่ารัฐบาลเนี่ยปัจจุบันนี้ก็ยังมีการให้เงินอุดหนุนเด็กเล็กอยู่นะหกร้อยบาทต่อคนต่อเดือนปัญหาก็คือมี สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของเด็กที่อยู่ในเกณฑ์ยากจนแต่ไม่ได้รับเงินช่วยเหลืออันนี้เราเรียกในภาษาเศรษฐศาสตร์ก็คือมันตกหล่นนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเราจะทำยังไงไม่ให้มันตกหล่นนะครับก็เป็นสิทธิแบบถ้วนหน้านะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทต่อคนต่อเดือนนะครับซึ่งมันจะทำให้ ค่าค่าเฉลี่ยนะครับของรายได้ของครัวเรือนที่ยากจนเนี่ยนะครับที่มีลูกเด็กเล็กเนี่ยนะครับจะมีค่าเฉลี่ยของรายได้ใกล้เคียงนะครับกับ รายจ่ายที่เขามีอยู่ปัจจุบันนี้แตกต่างกันนะฮะสำหรับครอบครัวที่ยากจนนะครับเพราะงั้นตัวเลข หนึ่งพันสองร้อย บาทเป็นตัวเลขที่เราคำนวณมาแล้วนะครับว่าเป็นตัวเลขที่จะทำให้เกิดการเพียงพอประเด็นต่อไปก็คือประเด็นเรื่องของอาหารกลางวันครับเราจะยกระดับราคาเอ้ยโทษครับค่าใช้จ่ายในการทำอาหารกลางวันของนักเรียนนะขึ้นมาเป็น สามสิบ บาทต่อคนต่อวันและครอบคลุมไปจนถึงเด็กในระดับมัธยมศึกษา เมื่อเราปลดล็อกต่างๆแล้วเราอยากจะให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยได้มีทางเลือกสี่ทางเลือกทางเลือกแรกก็คือทางเลือกที่เข้าสู่ตลาดท้องถิ่นทางเลือกที่สองก็คือทางเลือกที่เข้าสู่ตลาดแข่งขันก็แปลว่าต้องลดต้นทุนลงให้ได้เพิ่มผลผลิตต่อไร่ให้ได้แล้วก็แข่งขันในตลาดโลกทางเลือกที่สามเราเรียกว่าทางเลือกในตลาดพรีเมียมก็คือส่งมาทำการแปรรูปอาจจะเป็นสุราก้าวหน้าหรือแปรรูปไปเป็นผลิตภัณฑ์อย่างอื่นเป็นสมุนไพรเป็นเครื่องสำอางส่งขายในตลาดที่มีมูลค่าสูงแล้วก็สุดท้ายครับพี่น้องเกษตรกรที่สูงอายุต้องมีทางเลือกนี้นะครับทางเลือกที่จะพักนะครับ นะเราไม่ควรจะไปมองว่าพี่น้องเกษตรกรต้องเป็นเกษตรกรไปตลอดนะครับพวกเราหลายคนเป็นข้าราชการทำงานพนักงานสุดท้ายเรามีวันเกษียณพี่น้องเกษตรกรก็เหมือนกันครับควรจะมีวันเกษียณเกษียณแล้วไม่ได้แปลว่าภาคเกษตรเราจะล่มสลายนะครับเกษียณแล้วแปลว่าเราจะมีใครเข้ามาได้ครับ เกษตรกรรุ่นใหม่ที่จะเข้ามาทำหน้าที่นะครับในเรื่องของการเกษตรและเกษตรกรรุ่นใหม่นี่แหละครับจะเป็นผู้ที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในประเด็นต่างๆเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นอะไรครับสารพิษตกค้างเมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องการตรวจรับรองมาตรฐาน จี เอ พี จี เอ็ม พี Free อันนี้ก็คือเกิดอะไรขึ้นครับเกิดการจ้างงานขึ้นนะครับเกิดน้องที่มีความสามารถในการบริหารจัดการเราพูดเรื่องการแปรรูปก็จะเกิดผู้ที่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องการแปรรูปขึ้นนะครับผมลืมพูดเรื่องหนึ่งก็คือการพูดถึงการทำฟาร์มสเตย์ปัจจุบันนี้การทำความฟาร์มสเตย์เนี่ยนะครับก็ยังไม่เข้านะฮะตามระบบของพรบโรงแรมเราก็จะต้องมีการแก้ไขกฎหมายปลดล็อกเหล่านี้เพื่อให้ผู้ประกอบการฟาร์มสเตย์ซึ่งอยู่ในชนบทซึ่งเป็นน้องๆรุ่นใหม่สามารถเปิดฟาร์มสเตย์ได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายไปขอกู้เงินมาลงทุนในพื้นที่ได้เมื่อประกอบกับที่ดินนะครับโดนได้รับการปลดล็อกเมื่อประกอบกับที่ดินสามารถที่จะขอเอกสารสิทธิ์ได้ทั้งหมดเหล่านี้คือทางเลือกที่จะเกิดมากขึ้นนะครับ